ในมือของอ้อนี้นะคะเพื่อนๆมันคือเมล็ดของต้นลูกอินลูกจันทร์ เมล็ดอินจันทร์ที่ผ่านการบ่มเมล็ดแล้วรากเริ่มงอกแล้ว วิธีการบ่มเมล็ดนะคะเพื่อนนี่คือเมล็ดอินจันทร์ คือเราเอาเมล็ดมาใช่ไหมคะเพื่อนเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดไปแช่น้ำพอเราแช่น้ำประมาณสัก แช่หนึ่งคืนพอ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดใส่ลงไปในถุงดำเป็นถุงขยะสีดำนั้นเพื่อนเอาเมล็ดแช่น้ำเอาเมล็ดขึ้นจากน้ำให้มันสะเด็ดน้ำพอเมล็ดเริ่มสะเด็ดน้ำใส่เมล็ดลงไปในถุงดำแล้วก็มัดปากเมล็ดให้ให้มัดปาก ให้แน่นแบบนี้ ทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนเอาน้ำฉีดบนบนตัวนี้ให้เกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเราเปิดออกมาผ่านไปสักประมาณสองหรือสามวันสามารถเปิดดูได้ทุกวันนะเพื่อนพอเราเปิดออกมาปุ๊บเมล็ดอิงจันมันก็จะเริ่มแทง แทงรากนะคะเมื่อเมื่อเมล็ดอิงจันเริ่มแทงรากลักษณะอย่างนี้เราก็เตรียมแปลง แปลงเพาะอาจจะเอาวิธีง่ายๆอย่างตัวนี้อ้อหาเป็นไม้สี่เหลี่ยมเอาถุงดินปลูก รุ่นสามถุงร้อยสี่ถุงร้อยตามร้านต้นไม้นะคะ ใส่ดินลงไปเสร็จแล้วก็จิ้ม จิ้มให้มันเกิดเกิดรูใช้ไม้จิ้มนะเพื่อนเสร็จแล้วก็หยอดเมล็ดอิงจันที่รากงอกแล้วลง นะคะโดยที่เราเลือกมาลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะเสร็จแล้วเราก็ทำการจิ้มนะคะแล้วก็จะจิ้มของเราไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนจิ้มเสร็จแล้ว จิ้มกันหลงกันหลงพออ้อจิ้มเต็มหมดทุกรูเสร็จแล้วอ้อก็จะเอาดินกลบบางๆรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็รออิงจันงอกพอกล้าอิงจันเริ่มงอกแล้วก็จะย้ายต้นกล้ามาใส่ถุงดำแบบนี้ เราเลี้ยงต่อในถุงนะคะเพื่อน หรือเราจะทำเป็นแปลงอย่างนี้ก็ได้อ้อไปซื้อตะกร้ามา เป็นตะกร้าจะผลไม้มือสองใบละสามบาทใส่ดินลงไปให้เต็มแล้วจิ้ม ตัวนู้นก็เหมือนกันใส่ดินลงไปให้เต็มแล้วจิ้มบางทีนั่นเพื่อน เอ่อถ้ามีเวลาหน่อยปลูกจำนวนน้อย ใช้เป็นถุงดินปลูกแบบนี้เลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นะคะถ้าเป็นถุงดินปลูกแบบนี้เขาก็จะงอกขึ้นมาตัวนี้ไม่ใช่อิงจันนะตัวนี้คือต้นจิกน้ำนะคะ อิงจันก็จะมีหลายแปลงอันนี้จะเป็นแปลงเพาะอิงจันกับจิกน้ำนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดอิงจันพร้อมเพาะอ้อมีจำหน่ายจำนวนมากนั้นเพื่อนหรืออยากได้ต้นกล้าติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะอิงจันต้นกล้าอิงจันขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ